สวัสดีครับ เอาพามาดูเสียคริส นี่นะครับเท่าแก่น้อยพาคินพาคิน แล้วก็ เปิดงานวันแรกครับสำหรับไมโครเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับทำช่วงล่างมาใหม่หมดไป หลายตังค์ครับสองคันก็หมดไปแสนกว่าบาท ในช่วงที่ การซ่อมบำรุงก่อนลงงานนะครับ ถือว่าหมดเยอะอยู่แต่ก็ ถือว่าเราเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ แต่ว่าเราลุยฤดูกาลหนึ่งก็ นี่เลย นี่ก็ สีชมพู โรเบิร์ต อันนี้ก็ลงจากรถเกี่ยวก็ขึ้นรถดำกันต่อเลยครับ ทางมันก็จะนิ่มๆนุ่มๆอยู่นะครับแต่ว่า พอไปได้อยู่ ปุ้งกีทำใหม่นะครับสลักปุ้งกี ช่วงล่างไบเทค โรลเลอร์สเตอร์ นี่จัดหนักจัดเต็ม ตัวนี้จะเป็น พี ซี นะครับโคมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบนะครับรุ่นแปด ดินสวยมากเลยครับในหน้าดินก็ ในหน้าก็ โอ้ ได้ดินแบบนี้ไปในหน้านี่สบายใจเลยครับ ขายง่าย เอาเฮ้ย ขับเลย ขับเลยขับเลย เอ้นักเลงครับมาคุมงานเอ้ย เอ้ย ไหน เออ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  ไป เอาจมไหม ไม่จมไม่จมอึบอึบอึบ อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
ไปได้อยู่ เปิดหน้านี้ไปก่อนนะคริส เอ้ย เปิดยาวไปนี่ไปก่อน มันมานี่มันในทางนี้มันเริ่มน่วมแล้วนี่ขยับขยับมานี่ก่อนเดี๋ยวมันก็ค่อยไปนี่ก่อน เดี๋ยวมันรถเปล่าวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็แน่น มานี่เนี่ยมันเริ่มหนักตรงนี้แล้วมันมาเอาตรงนี้ออกก่อน
เออเดี๋ยวพ่อนี่
เอาอะไรแซะดินออกด้วยเด้อเนี่ยไอ้แท็กเนี่ยนะ มันโล่งๆหน่อย เอาขึ้นแมคโครดูดิ ชอบไหม จะมาทางนี้หรือว่าจะเรียนนี่ แต่กลัวก็ได้กลัวรถครับ พาขึ้นรถดำไม่ได้ โอ้หน้าดินสวยมากเลย หมดนี่ก็หลายเที่ยวนะครับมีสี่ไร่ตรงนี้ เออที่ประมาณสี่ไร่นี่รถดำนะครับใครว่างมาเลย มีงานให้วิ่งครับ จวดเลยครับขึ้นลาดยางเลยทางก็ไม่หนืดเท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งอยู่สี่ห้าคันอยู่ หกล้อท่านใดที่ต้องการจะมาอยู่ประจำนะครับเรารับเพิ่มครับสองคัน อีกสองคันสามคันเรารับ มีงานให้วิ่งตลอดครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้จอดกับเขานะครับ อันนี้ขึ้นไปแล้วครับเท่าแก่น้อย ฮะ อาจารย์เอ ไอ้ใครขับรถ ชี้หน้าหน่อยดิ อ่า ชี้หน้าแล้วไอ้ ไอ้ชี้หน้าเลย ลงมาลงมา เดี๋ยวเรามาดูว่ามีรั่วมีซึมตรงไหนไหมครับ ไม่มีนะครับ เสียงเครื่องเดินเรียบนะครับเดินเรียบอยู่ ถามว่ารถเราเก่าไหมครับก็ไม่เก่านะครับสภาพก็ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยแต่ก่อนเรายังเล่นรถปุกลุกนะครับ ฮิตาชิห้าห้านี่ก็พากันลุยกันจน โอ้สมบุกสมบันครับตัวนั้น ทุกวันนี้ก็ไปอยู่ยโสธรแล้วไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนต่อ ถ้าพูดถึงประวัติการทำงานกับไมคโครนี่ ก็น่าสงสารนะครับไอ้เจ้าปุกลุกนั่นนะ เป็นรถคู่ นะครับ คู่ใจของทีมงานเราเลยลุยกัน ลูกรังแม่รังเราขุดหมดครับเราไม่สนครับ เครื่องพังเราซ่อมเราเปลี่ยน โอ้หลายรอบครับตัวนั้น ตอนนั้นเรายังไม่มีทุนครับเราไม่กล้าเล่นตัวใหญ่ เราจับตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กแล้วก็เก่ามากตัวนั้น ซื้อมาแสนแปด ตัวนั้นแสนแปด ทำจนมีเจ้า มีเจ้าไอ้ มักไฟร้อยครับ ไอ้ตัวนี้ก็นี่เปลี่ยนแหนบมาใหม่ แหนบหน้า หนึ่งเส้นแหนบหลัง แหนบหลังก็หมดไปสามเส้น นี่ตัวนี้ แล้วก็ ยางครับยางใหม่หกเส้น ยางใหม่หกเส้น แล้วก็ ขับโดยทอทงครับ ทอทงฮานามิ หรือว่าอดีตนะครับอดีตลูกน้องโทหนึ่งนะครับ หรือว่าอดีตลูกน้องของดินด่วนนะครับทอทง สาวจอยก็มาครับ นี่ สาวจอยขับซีรีส์ ส่วนทอทงขับนี่ครับไอ้ทองพันล้านเรา ไป นี่ก็มาอยู่ตั้งแต่ รถเกี่ยวแล้วครับทอทงครับ มาอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว นี่ก็เราก็ มีงานป้อนให้ทำครับ เสร็จจากรถดำขึ้นรถเกี่ยวเสร็จรถเกี่ยวขึ้นรถดำนะครับ นี่มีงานให้ทำครับถ้าขยันแล้ว รับรองไม่อดนะครับ งานเรามีให้ทำตลอด ทอทงกับสาวจอยนี่ก็จะนอนโบนะครับดูแลรถ เช็ค เช็ครถนะครับ อัดจารบงจารบีเติมน้ำเติมอะไร ส่วนลูกพี่ก็จะกลับบ้านนะครับตอนเช้ามาสาวจอยกับทอทงก็จะจะดูแล รถรอนะครับ อืม ลูกพี่ก็ตอนเช้าก็จะเอาน้ำมันมาส่ง นี่เราหาคนขับแมคโครนะครับเพื่อว่าให้เสียคริสนั้น ได้พักผ่อนแล้วก็วิ่งหางานนะครับ เพราะว่าแมคโครเรามีอยู่สองตัว นี่ ช่วงนี้ก็ รถดำเรารับเพิ่มครับใครว่างก็เข้ามาวิ่งเลย แมคโครเรามีอยู่สองตัวถ้าตัวหนึ่งทำงานชั่วโมง อีกตัวหนึ่งก็จะขุดดินนะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งขุดปากโบกอีกตัวหนึ่งก็ต้อง วิ่งเข้าหมู่บ้านนี่เราจะไม่ให้รถร่วมต้องเสียเวลาจอดรอนะครับ เราจะบริหารให้มีงานทำมีงานวิ่งกันทุกวัน นะครับสิ้นเดือนเก็บเงินมาก็จะเคลียร์ นะครับใช้จ่ายแบ่ง เก็บมาได้ก็แบ่งกันนะครับ บูมอาร์มยาวนะครับตัวนี้ขุดสระก็ สบายครับยืน แบบสบายๆยาวขุดง่ายตัวนี้ ถือว่าสภาพก็ยังว่ายังไม่เก่านะครับ สภาพก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำด้วยซ่อมด้วยไปรถไม่มีงวดนะครับ เราไม่ต้อง ไปกังวลนะครับกับงวดเดือนหนึ่งเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไม่ไหวครับช่วงนี้ ฝากติดตามด้วยครับทีมงานครับดัมซิ่งดินระเบิดครับ สวัสดีครับ